สวัสดีครับ พบกับช่อง wangyai news ช่องสาระความบันเทิงเกี่ยวกับวงการเกษตรของคนแวงใหญ่ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านดอนหัน หมู่สามตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดของกลุ่ม หมู่ สิบสาม บ้านร่มโพทอง ตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น และณตอนนี้เครื่องจักรของเรากำลังทำงานอยู่เลยนะครับ ก็ จะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ กำลังลงเกี่ยวในนาข้าวอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถเกี่ยวนวดข้าวของเรานั้น หลังจากที่ได้รับมาแล้ว ใช้งานได้เต็มศักยภาพขนาดไหนนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปครับตามผมไปเลยครับ ผมอยู่กับพ่อสัมพันธ์นะครับ พ่อสัมพันธ์เป็นประธานแปลงใหญ่หมู่ สิบสาม บ้านร่มโพทอง ตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะถามพ่ออย่างนี้ครับว่ารถเกี่ยวเราเนี่ย ตอนนี้เราเกี่ยวไปได้กี่ไร่แล้วอะครับ
ที่ประมาณได้สองร้อยห้าสิบไร่แล้วครับ
พ่อเกี่ยวในอัตราไร่ละเท่าไหร่ครับ
แต่ ที่ของอยู่ในกลุ่มผมไร่ละหกร้อยห้าสิบถ้าเป็นนอกกลุ่มผมคิดเป็นเจ็ดร้อยบาทถ้วน
แล้ว
หกร้อยห้าสิบยังมีคืนทุนให้ไร่ละ สิบบาทครับคืนทุนให้กับสมาชิก
อ่าครับผม
ที่เอารถเราเกี่ยว และยังมีปันผลใน
อ๋อ โอ้มีปันผลอีก
มีปันผลอีกส่วนหนึ่ง้ครับผม
โอ อุปกรณ์ที่เราได้มาแล้วเนี่ยครับพ่อมีความรู้สึกยังไงครับ คือได้มาแล้วมันคุ้มค่าไหมหรือว่ายังไง
ที่ได้มามันก็คุ้มค่าอยู่ครับเพราะต่อก่อนสมาชิกหรือเกษตรกรเรารอรถเกี่ยว
อืม
กว่าจะมาถึงที่นาเราเข้าก็ แห้งเหี่ยวหมดแล้ว
โอ
บางทีก็ลงไปสีมันก็เม็ดแตก
้ โอ้
ครับพอดีได้เราได้รถกลุ่มมา มันก็ทันใจ
อืม
ครับรวดเร็ว
ก็คือง่ายๆก็คือพอเราได้รถเกี่ยวมาแล้วเนี่ย คุณภาพข้าวของเราดีขึ้น
ดีขึ้นเกี่ยวทันเวลา
โอ้ ครับข้าวไม่กรอบ
เข้าพับพึง
เออข้าวเออ
เกี่ยวข้าวพับพึง
เกี่ยวเกี่ยวในระยะพับผึกได้เนาะแต่แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่ได้เพราะว่ารถเกี่ยวไม่มี
ในในระยะพึงได้ ไม่ได้ รถเกี่ยวไม่มี
ยังไงก็ต้องรอเขา
ครับอย่างนี้ก็รอเขา
อย่างอย่างน้อยๆเอ่อก็สามารถลดต้นทุนได้เนาะพ่อเนาะ
ลดต้นทุนได้ครับ
เออถ้าเป็นสมัยก่อนที่ที่เขาว่ากันว่าไร่ละพันก็มีใช่ไหมครับถ้าถ้าตอนที่เราไม่มีรถ
มีมีครับมีครับเราไม่ไร่ละพันไร่ละแปดร้อย ถ้าเข้ามันล่มอย่างนี้เขาก็คิดเป็นแปดร้อยหรือเก้าร้อยครับ
แปดร้อยโอ้
เป็นรถ รถนายหน้าเข้ามาจาก ภาคกลาง
คิดคิดว่าปีนี้เราจะเกี่ยวได้อยู่ประมาณสักกี่ไร่ครับพ่อปีนี้
ใช่เยอะผมคิดว่าประมาณสักสามร้อยกว่าไร่ได้อยู่
รถที่ได้มานี่มีปัญหาอะไรไหมครับ
ยังยังไม่มีปัญหาเลยครับตรงนี้
ยังไม่เจอปัญหาเนาะใช้งานได้เต็มศักยภาพ
ครับไม่มีเจอปัญหาใช้ใช้งานได้ครับ
โอ้
ใช้งานได้ดีตื่นเช้าแล้วก็แปดโมงแล้วก็ลงทำงาน
วันวันหนึ่งนี้ได้ประมาณกี่ไร่ครับ
วันหนึ่ง มันเป็นบางที่ถ้าถ้านาเราไม่ได้ยกไร่รถเราก็ได้สี่สิบไร่
โอ
สามสิบไร่ถ้าเรายกย้ายไปทงไปที่นั่นไปที่นี่ประมาณสิบสิบสิบห้าสิบไร่
้ โอ้ถ้ามันมีการโยกย้ายก็จะใช้ใช้เอ่อช้าเนาะ
ก็ก็ล้าช้าอยู่ ถ้าถ้าสมมตินาเราติดติดกันอย่างติดติดกันอย่างนี้เราได้สี่สิบ
สี่สิบไร่ก็โดย
เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้สามสิบไร่
โดยโดยเฉลี่ยตีอยู่ว่าเฉลี่ยแล้วประมาณสามสิบเนาะต่อวันเนาะก็ถือว่าจะ
ครับประมาณสามสิบต่อวัน ครับ
ถือว่าคุ้มค่าเนาะครับ
แต่
เอ่อหลังจากรถเกี่ยวแล้วเราเราผมได้ยินว่าเราได้อีกอันนึงก็คืออะไรนะเครื่องอัดฟาง
เครื่องเอ่อเครื่องอัดฟาง พอดีเครื่องอัดฟางตอนนี้ถ้าเราเสร็จจากหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ก็จะไปเอาเครื่องอัดฟางลงอยู่
โอ
เราคิดกับเกษตรกรก้อนหนึ่งก็สิบห้าบาท
้ ก้อนสิบห้าบาท
ครับ
อื
ให้ค่าแรงคนขับก้อนหนึ่งก็สามบาท
ม โอ
ค่าแรงคนไปขับ
้ ก็ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะทำงานได้เต็มศักยภาพความพึงพอใจระดับไหนพ่อ
ครับ ดีมาก
ครับผม
พอเราต้องการทันเวลา
ตอนนี้ผมอยู่กับสมาชิกท่านหนึ่งนะครับเอาแม่ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตดามานศรีค่ะ เป็นสมาชิกของกลุ่มนาแปลงใหญ่ของพ่อสัมพันธ์หนึ่งสีพรมค่ะ
ได้ยินว่าเป็นเป็นรองประธานใช่ไหมครับผม
เป็นรองประธานด้วยค่ะ
เนี่ยวันนี้เรามาเกี่ยวข้าวของท่านรองประธานนะครับผมอยากจะถามแม่อย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เราจะไม่ได้รับโครงการเนี่ยเราจ้าง เราจ้างนะครับจ้างรถเกี่ยวเนี่ยไร่ละเท่าไหร่ครับ
ไร่ละเจ็ดร้อยค่ะ
ไร่ละเจ็ดร้อยเนาะแต่พอมาเป็นของเราเองเป็นไร่ละเท่าไหร่
จ้า หกร้อยห้าสิบค่ะ
หกร้อยห้าสิบ ผมคุยกับพ่อประธานพ่อประธานบอกว่าไร่ละหกร้อยห้าสิบแล้วแล้วก็ก็จะได้รับคืนเงิน
ค่ะคืนเงินอีกจ้ะ
ไร่ละสิบบาทก็คือเราได้ลดต้นทุนไปอยู่ไร่ละประมาณหกสิบบาทนะแม่เนาะ
จ้ะ
พอเรามีรถเกี่ยวเป็นของเราเองแล้วเนี่ย มันมันมันดีขึ้นยังไงบ้างครับแม่
ก็มันดีมันทันเวลาค่ะ
มันทันเวลา
จ้ะ
เนาะ
รวดเร็วดี
รวดเร็ว
จ้ะ
คุณภาพข้าวเราเป็นไงครับ
คุณภาพข้าวเราก็ดีด้วย
คุณภาพข้าวก็ดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
มีความพึงพอใจมากน้อยขนาดไหนใช้รถของเรา เกี่ยวดีไหมครับ
ก็ เกี่ยวดีค่ะ
ข้าว
ข้าวไม่ร่วงค่ะ
ข้าวไม่ร่วงไอ้ข้าวที่มันลบๆอยู่เขาเกี่ยวให้ไหมครับ
จ้ะข้าวไม่ร่วง เกี่ยวให้ค่ะ
เกี่ยวให้อยู่เนาะ
จ้ะคนขับก็ใจเย็นมากเลย
อ๋อก็อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของทางสมาชิกเนาะ ที่ แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับผมสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปผมมาจนถึงตรงนี้นะครับจนถึงอ่าน่าจะเป็นคลิปที่ยี่สิบแล้วมั้งเนาะ ก็ยังไงถ้าก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเผื่อคลิปหน้าผมมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จ้า บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องนะครับผมก็คือ เพื่อไม่ให้ข้าวมันปนกันเนาะ อันอันนี้เมื่อกี้เราไปเกี่ยวข้าวอะไรมานี่ครับ
เกี่ยวข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าแต่แปลงที่เราจะเกี่ยวต่อไปนี่เป็น